สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้เรียนกับครูกิ๊กนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปนับเครื่องบินกันค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ลำ ตอนนี้ให้เด็กๆไปดูคลิปเพลงกันเลยค่ะ
Wow! Let's count some airplanes. One little, two little, three little airplanes. Four little, five little, six little airplanes. Seven little, eight little, nine little airplanes. Ten little airplanes. Great job, guys. Now let's count backwards. Ten little, nine little, eight little airplanes. Seven little, six little, five little airplanes. Four little, three little, two little airplanes. One little airplane.
เพลงที่จบไปเมื่อกี้ นับทันไหมคะว่ามีเครื่องบินทั้งหมดกี่ลำ สิบลำนั่นเองค่ะ เป็นการทบทวนให้เด็กๆฝึกดีดนิ้วมือนับจำนวนเพิ่มทีละหนึ่งและลดจำนวนทีละหนึ่งเช่นกันนะคะครูกิ๊กคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมที่จะเรียนแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เริ่มต้นเรียนที่วิชาแรกคือวิชาคณิตศาสตร์ เราไปทบทวนการเขียนคำอ่านของตัวเลขหนึ่งถึงสิบให้ทุกคนดูที่หน้าจอเลยค่ะ เรามาดูภาพแรกนะคะ คือภาพดาวค่ะ เด็กๆช่วยครูกิ๊กนับด้วยนะคะ หนึ่ง นับได้หนึ่งเท่ากับเลขหนึ่ง สะกดคำอ่านพร้อมกันค่ะ หอนออึหนึ่ง หนึ่งงอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง ภาพต่อไปเลยนะคะ เป็นภาพปลาค่ะ ช่วยครูกิ๊กนับอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง นับได้สองเท่ากับเลขสอง สะกดคำอ่านพร้อมกันค่ะ สออสอ สองอสอง ภาพต่อไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับได้สามเท่ากับเลขสาม สออาสา สามอสาม ภาพต่อไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับได้สี่เท่ากับเลขสี่ สออีสีไม้เอกสี่ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพพระอาทิตย์ค่ะ ช่วยครูกิ๊กนับดังๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้ห้าเท่ากับเลขห้า หออาหาไม้โทห้า ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพดินสอนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับได้หกเท่ากับเลขหก หออกหก หกกหก ภาพต่อไปต่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับได้เจ็ดเท่ากับเลขเจ็ดค่ะ จอเอเจ เจดอเจ็ด ภาพต่อไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับหอยได้กี่ตัวคะเด็กๆ แปดตัวเก่งมากๆค่ะ ปอแอแป แปดอแปด ต่อไปเราไปนับหนังสือกันบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับได้เก้าเท่ากับเลขเก้า กอเอาเกาไม้โทเก้า สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับได้สิบเท่ากับเลขสิบ สออิสิ สิบอสิบ เก่งมากๆค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้ทบทวนเลขอาราบิก เลขไทยและสะกดคำอ่านไปแล้ว ถ้าหากเด็กๆได้ฝึกเขียนอยู่ที่บ้าน อย่าลืมเขียนสระและวรรณยุกต์ให้ตรงตำแหน่งด้วยนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนการเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยกันต่อเลยค่ะ วิธีการเรียงจำนวนให้เด็กๆสังเกตเลขที่มีค่ามากที่สุดก่อนนะคะ อย่าสับสนกับการเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากนะ ตอนนี้ทุกคนลองไปดูที่หน้าจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โจทย์ของเรามีเลข สอง แปด ห้า สิบ เลขใดมีค่ามากที่สุดคะ เลขสิบ ถูกต้องแล้วค่ะ ให้เรานำเลขสิบมาเขียนที่ช่องแรกได้เลยนะคะ ต่อไปเหลือเลข สอง แปด ห้า เลขใดมีค่ามากที่สุดคะ เลขแปดใช่แล้วค่ะ ให้เรานำมาเขียนต่อจากเลขสิบได้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือเลขสองกับเลขห้าค่ะ เลขใดมีค่ามากที่สุดคะ เลขห้า ให้นำมาเขียนต่อจากเลขแปดได้เลย เหลือเลขตัวสุดท้ายก็คือเลขสอง ให้เรานำเลขสองมาเขียนที่ช่องสุดท้ายได้เลยนะคะ เพราะว่าเลขสองมีค่าน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ เมื่อเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยก็จะได้ดังนี้ สิบ แปด ห้า สอง เก่งมากค่ะ เราไปดูโจทย์อีกหนึ่งข้อนะคะ มีเลข หกสิบสี่ สิบเจ็ด เก้าสิบสาม ยี่สิบแปด เลขใดมีค่ามากที่สุดคะเด็กๆ เลขเก้าสิบสาม ถูกต้องแล้วค่ะ ให้เรานำเลขเก้าสิบสามมาเขียนที่ช่องแรกได้เลย ต่อไปเหลือเลข หกสิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เลขใดมีค่ามากที่สุดคะ เลขหกสิบสี่ ให้เรานำมาเขียนต่อจากเลขเก้าสิบสามเลยนะคะ ตอนนี้เหลือเลขสิบเจ็ดกับยี่สิบแปดค่ะ เลขใดมีค่ามากที่สุดคะ เลขยี่สิบแปดถูกต้องแล้วค่ะ ให้นำมาเขียนต่อจากเลขหกสิบสี่ได้เลย เหลือเลขตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเลขสิบเจ็ด เราก็จะนำเลขสิบเจ็ดมาเขียนที่ช่องสุดท้าย เพราะว่าเลขสิบเจ็ดมีค่าน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ เมื่อเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อย ก็จะได้ดังนี้ เก้าสิบสาม หกสิบสี่ ยี่สิบแปด สิบเจ็ด เด็กๆทุกคนเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อเลยนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้ฝึกอ่านคำคล้องจองที่ผสมด้วยสระโอไปแล้ว วันนี้เราจะมาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ โยโยโย สระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ ชอบเล่นโยโย่ แล้ววันนี้เรามารู้จักสระอกันค่ะ รวมไปถึงคำที่ผสมด้วยสระอ ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกด หน้าตาสระอเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่หน้าจอค่ะ ว่าคำใดคือคำที่ผสมด้วยสระอไม่มีตัวสะกด ใช่แล้วค่ะ มีคำว่า ทออทอ รออรอ พออพอ คออคอ มอมอ ต่อไปนะคะ คำใดที่ผสมด้วยสระอมีตัวสะกด ใช่เลยค่ะ มีคำว่า สออสอ สองอสอง กอ ก กดกอด จอจ จบจอบ ซอซอ ซมซอม ไม้เอกซ่อม ชอชอ ชอนอชอน ไม้โทช้อน เด็กๆทุกคนเก่งมากๆค่ะ ต่อไปเรามาแจกลูกคำ คำที่ผสมด้วยสระอกันต่อเลยนะคะ คำแรกค่ะ ตอตอ แจกลูกคำคือ ตอผสมกับสระอ ตอ มีตอเป็นพยัญชนะเสียงต้น ผสมกับสระอ คำที่สองนะคะ ทออทอ ทองอทอง ไม้เอกท่อง แจกลูกคำคือ ทอผสมกับสระอ ผสมกับงอ ผสมกับไม้เอก ท่อง มีทอเป็นพยัญชนะเสียงต้น ผสมกับสระอ มีงอเป็นตัวสะกด และผสมกับวรรณยุกต์เอกค่ะ เด็กๆอย่าลืมแจกลูกคำให้ถูกวิธีด้วยนะคะ มาถึงวิชาสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เราไปรู้จักคำศัพท์ที่มีตัวอักษร O และตัวอักษร P เป็นเสียงต้นกันนะคะ เด็กๆดูภาพค่ะ bean tomato onion ภาพใดที่มีอักษร O เป็นเสียงต้นคะ ใช่แล้วค่ะ onion O N I O N onion แปลว่าหัวหอม ดูภาพต่อไปเลยนะคะ waterfall river ocean ภาพใดที่มีตัวอักษร O เป็นเสียงต้นคะ Ocean นั่นเองค่ะ O C E A N Ocean แปลว่ามหาสมุทร ภาพต่อไปนะคะ Owl cat giraffe ภาพใดที่มีตัวอักษร O เป็นเสียงต้นคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ Owl นั่นเองค่ะ O W L Owl แปลว่านกฮูก เราไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ Starfish octopus dolphin ภาพใดที่มีตัวอักษร O เป็นเสียงต้นคะ Octopus เก่งมากๆค่ะ O C T O P U S Octopus แปลว่าหมึก เราไปดูคำที่มี P เป็นเสียงต้นกันบ้างนะคะ Pan Cup Dish ภาพใดที่มีตัวอักษร P เป็นเสียงต้นคะ Pan เก่งมากๆค่ะ P A N Pan แปลว่ากระทะ ภาพต่อไปนะคะ Shell Tiger Parrot ภาพใดที่มีตัวอักษร P เป็นเสียงต้นคะ Parrot P A R R O T Parrot แปลว่านกแก้ว ภาพต่อไปนะคะ Bear Penguin Fish ภาพใดที่มีตัวอักษร P เป็นเสียงต้นคะ Penguin P E N G U I N Penguin แปลว่าเพนกวิน ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ Paper Eraser Ruler ภาพใด คือภาพที่มีตัวอักษร P เป็นเสียงต้นคะ Paper เก่งมากๆค่ะ P A P E R Paper แปลว่ากระดาษ วันนี้ทุกคนตั้งใจเรียนกับครูกิ๊กเป็นอย่างดี น่ารักมากๆเลยค่ะ อย่าลืมตั้งใจทำแบบฝึกหัด และครูกิ๊กหวังว่าเราคงจะได้เจอกันในเร็ววันนี้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ